อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะบุคคลโอ้จะเรียกว่าบุคคลเหรอจะต้องเรียกว่าโอ้โห ซูเปอร์สตาร์ดีกว่าเรียกว่าซูเปอร์สตาร์รายนี้นะคะไม่ธรรมดาดังไกลไประดับโลกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซูเปอร์สตาร์น้องหมีเนย butterbear นั่นเองค่ะน้องหมีเนยขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์สตาร์สาวดาราสาวท่านหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่จัดแฟนมีตครั้งที่หนึ่งสุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะคนที่รักน้องหมีเนยเนี่ยไปร่วมในงานแฟนมีตนี้กันอย่างคับคั่งนะฮะซูเปอร์สตาร์ดาราดังหลายๆคนก็ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเวทีแฟนมีตในครั้งนี้สุดพิเศษมากๆถึงแม้ว่าน้องเนยเนี่ยนะคุณผู้ชมขาจะไม่ใช่คนแต่น้องเนี่ยน่ารักมากร้องเล่นเต้นโชว์น้องทำได้เต็มที่จริงๆเรียกว่าแฟนมีตค่ะคนที่นั่งอยู่ในฮอลล์นั้นเนี่ย อมยิ้มแล้วมีความสุขมากๆน้องหมีเนยเสิร์ฟความสุขให้กับทุกคนและเชื่อแน่ว่าความสุขนี้มันเป็นความสุขที่อิ่มเอมมากๆนะฮะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อย่างน้องหมีเนยค่ะก็เป็นอะไรที่ทำให้คนไทยเนี่ยนะฮะภาคภูมิใจและชาวต่างชาติก็ตีตั๋วมาเพื่อมานะฮะใกล้ชิดกับน้องหมีเนยนะฮะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอคือซูเปอร์สตาร์สาวจริงๆอย่างงานแฟนมีตที่ผ่านมาค่ะ First Fan Meeting นะฮะ At Adventure นะฮะ Award Award นะฮะก็ถือว่าเป็นการผจญภัยกับน้องหมีเนยค่ะแล้วก็เป็นการปิดฉากความอบอุ่นได้อย่างสวยงามและเชื่อแน่ว่าเมื่อมีครั้งที่หนึ่งแล้วก็ต้องมีครั้งที่สองเมื่อมีครั้งที่สองแล้วมีครั้งที่สามมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแน่นอนนะคะแฟนมีครั้งนี้ยิ่งใหญ่แขกรับเชิญของเราแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะก็นำทีมโดยนะฮะน้องกรณ์โชกุน พ็อกซี่นะฮะโอสปาโมดน้องพาเวลนะฮะน้องภูเอ่อคุณไม้พิรัตน์นะฮะน้องอาลีรวมไปถึงค่ะคุณตุ๊กกี้นะฮะโชว์เนี่ยสองชั่วโมงเต็มๆความพิเศษความอลังการมากมายเสียงหัวเราะรอยยิ้มของด้อมน้องหมีเนยเนี่ยนะโอ้โห สุดยอดจริงๆชาวด้อมน้องเนยเนี่ยนะฮะก็กรี๊ดกันถล่มทลายรวมไปถึงค่ะซิงเกิลที่น้องหมีเนยเนี่ยเขาปล่อยซิงเกิลออกมานะฮะหิวใจคนก็ร้องตามได้ขยับจังหวะตามได้โยกย้ายได้อย่างเต็มที่รวมไปถึงช่วงที่ซึ้ง น้ำตาแตกอบอุ่นค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็มีดวงไฟดวงเล็กๆเนี่ยนะอยู่ในฮอลล์จำนวน หนึ่งหมื่น ดวงค่ะคุณผู้ชมคะก็คือจากมือถือบ้างจากอะไรบ้างเนี่ยนะก็เรียกว่าเป็นความอบอุ่นที่น่ารักมากๆค่ะก็ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมคะว่าน้องหมีเนยเนี่ยไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆนะฮะแขกรับเชิญเนี่ยแต่ละวันเขาก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะแขกรับเชิญน้องเทสไมลอนน้องเจเจน้องริวน้องเก่งฮริศนะคะน้องน้ำปิงน้องบูน้องเนเน่นะคะก็โอ้โหแต่ละคนนี่สุดยอดจริงๆเอาเป็นว่าตอนนี้ขอจารึกค่ะว่า น้องหมีเนยนะคะเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์สาวดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิงทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังนะฮะจะขอไปสัมภาษณ์หรือว่าไปใกล้ชิดน้องหมีเนยบ้างตามงานอีเวนต์ต่างๆเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮอตสุดๆเลยค่ะ